Wanted. This isn't how I thought it'd be. Look at where we started. Can we get that back? This isn't what I wanted. Isn't how I thought it'd be. Look at where we started. Can we get that back? Wanted. This isn't how I thought it'd be. Look at where we started. Can we get that back? This isn't what I wanted. Isn't how I thought it'd be. Look at where we started. Started, started.
บ้านแม่เนี่ยไม่ตีเกิดมันน่ะมันยากจะขาด จะสร้างบ้านหลังนี้ บ้านหลังนี้กำลังหาสร้าง นี่ สร้างเบียร์ สร้างบ้านหลังนี้แม่แต่งงานแล้วอายุ สิบแปดก่อนมันเป็น ลูกหลังเนี่ย ก่อนมัน ตอนนั้นมันเป็นถนนมาได้มันมีลูกหลังเตี้ย น่ะเมินมาน้อยมีลูกหลัง อืม
ครับ
เอาลูกหลังมาใส่ เมินมาเมินมาจ้ะ นี่ค่ะ นี่
ลาดยาง
ลาดยาง
ลาดยางแบบเลนเดียวใช่ไหมแม่ เลนเดียว
ก็เหมือนถนนจะสูงกว่า บ้าน พอสมควรเลยแล้วก็ขยับมาเป็นติดถนนเนี่ย เพราะถ้าสมัยก่อนเหมือนจะต้อง
อืม
เอ่อมันจะมีที่ว่างพอสมควรก่อนที่จะมาถึงบ้านอย่างเงี้ย
อ๋อพอมันขยายถนนเข้ามาใช่ไหม
เพราะว่าเหมือนจะจำได้สมัยเด็กๆนะ
อืม อืม
ว่าภายในสามเดือน อยู่บ้านหลังนี้ตั้งแต่เกิดมาเลยอ่ะ ก็อย่าไปอยู่กับอีน้องอีน้องก็บอกอย่ามาให้อยู่นี่แล้ว
ที่ฟังมาจากฝั่งของพี่เนยคือกลางบ้านแกนะแล้วก็หมุดหมุดของเราอยู่ตรง
ครับ มีหมุดไหมเอมีหมุดไหม อ๋อนี่คือหมุดรถไฟที่บอกแนวเราไว้นะครับ ไปเนาะ อ่ะลองพาไปดูโฉนดหน่อยครับ
ไปแต่พูดเขาน้อย
อืม
เนี่ยเขาเนี่ยกากบาท
อ๋อครับ กากบาทกับหลักหมุดนะครับเนาะ
เออ
อ๋อ
คืออันนี้สมัยพ่อเป็นผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
ประมาณยี่สิบกว่าปีแล้ว พ่อเขาได้ข่าวมา ว่าอนาคตข้างหน้ารถไฟเขาจะมา เมื่อรอบ้านใหม่เสร็จ ก็จะขยับขยายขนของออก แล้วนี่ตัดแล้วแต่ทางรถไฟก็จะ
อืม
กี่ปีน้องส้มได้สามสิบสาม สามสิบ ประมาณสามห้าปีเสียดายพูดถึงเสียดายทั้งหมดอะเสียดายไหม ไม่ได้ซื้อเรื่องเขาไปเลย
เพราะเราไม่สามารถจะรื้อเองได้นะ
บ่สามารถจะเลือกเองได้ตังรถไฟเปิดก็ต้องเฮาไทยภาพทรงอยู่แล้วเก็บกระโซะไทยต่อลือกับไทยเซ็ตก็ต้องไทยทรงบนแห่ง
ครับครับ
ซื้อตีอยู่ตีลายบ้านไม่หลงดีใช่ไหมกำลังสร้างนะ
อืม
หน้าบ้านลุงดีใช่ไหม
ครับ
อ่าซื้อนั่น
โอ้มันหลายปีกันนึกว่ามันแบบ <laughs> ฮัดแต่ไม่ได้มาหู้ <laughs> หู้เวลาแหมประมาณสามเดือนน่ะ
ตั้งแต่วันทำสัญญาให้เหรอน้องล่ะ
เออเออตั้งแต่มันทำสัญญาเขามาตันก็ ไปขออุทธรณ์ได้